ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในวัดพระพิเรนทร์อยู่ ซึ่งช่วงเวลานี้ผมพาทุกคนมาไหว้พ่อแก่กัน ทุกคนน่าจะทราบกันดีครับว่าพ่อแก่มีความศักดิ์สิทธิ์ยังไงผมก็ได้เกริ่นทุกคนแล้ว ใครที่ ทำเกี่ยวกับดารานักร้องนะครับ นักแสดงนะครับหรือว่าจะเป็นเล่นอะไรในโซเชียลอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถทำให้คนรักคนชอบนะครับ แล้วก็คนเมตตา ต้อง มาครอบเศียรหรือว่าต้องมาไหว้พ่อแก่ ซึ่งที่กรุงเทพก็จะมีสถานที่ที่มีความขลังและมีความดั้งเดิม แล้วก็มีมนต์ขลังที่อันดับต้นๆของประเทศเลยก็คือวัดพระพิเรนทร์ในสถานที่แห่งนี้ ข้างๆก็จะเป็นโรงเรียนนะ เพราะเสียงอาจจะดังๆนิดหน่อยอันนี้ครับ ผมจะเลื่อนกล้องให้ดู ตอนนี้เราอยู่ที่ สหภูมิสงฆ์สุพรรณบุรีกรุงเทพมหานครสำนักงานสหภูมิสงฆ์สุพรรณบุรีกรุงเทพมหานคร สมาคมสงเคราะห์ นะสหายศิลปินนะครับ ก็วันที่ มันจะมีเดือนหน้าครับจะมีวันที่3ถึงวันที่7นะครับ กันยาเนี่ยก็จะมีพิธีการครอบครูนะครับ ที่วัดนี้ใครที่อยู่ใกล้ๆนะอยู่ใกล้ๆก็ ถึงเวลาหรือว่าสะดวกนะครับวันที่3ถึงวันที่7นะครับก็จะเป็นพิธีการครอบเศียรหรือว่าครอบครูนะครับใครที่นับถือพ่อแก่ผมก็แนะนำให้ทุกคนเข้ามากราบไหว้กันแล้วก็มาครอบเศียรกัน ขลังจริง ครับก็ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ นี่ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับทุกคนพ่อแก่ที่อยู่ด้านหน้านะ
เอามาถุงมือสิ ฮะขนมเทียนอ่ะ
ก็ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปด้านในกัน อย่าลืมเลื่อนครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ขอเจ้าหน้าที่เขาแล้วนะครับ ใช่ครับเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูข้างในกันนะครับว่าสถานที่แห่งนี้มีเศียร นะครับแล้วก็ ศักดิ์สิทธิ์ยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะอธิบายเข้าไปในคลิปด้วยแล้วกันครับเพราะอันนี้ก็จะเป็นเศียรพญานาคนะใครที่นับถือพญานาคเนี่ยผมก็ แนะนำนะครับ มากราบไหว้ นะครับส่วนใครที่เป็น อยากเป็นแบบเป็นที่รักที่เมตตาของคนทั่วไปเนี่ยผมก็แนะนำนะครับให้ทุกคนมากราบไหว้ที่นี่เพราะว่า ขึ้นชื่ออันดับต้นๆของประเทศไทยหรือว่าอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยก็ได้นะครับ คนครับ ก็เศียรครอบครูเศียรพ่อแก่ก็จะมีความแตกต่างกันซึ่งทุกคนน่าจะ เห็นจากภาพนะครับ โอ้ สวยมากนะครับทุกคนครับ แล้วก็ ดูมีความขลังมากนะ นี่ครับทุกคนครับ ทุกคนก็ดูภาพไปด้วยนะครับ แต่ผมจะมีความแตกต่างอีกที่หนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนก็คือเศียรสีชมพูที่อยู่ตรงกลางครับ คือปกติแล้วอะเวลาที่ทุกคนเห็นเศียรพ่อแก่ ทุกคนก็จะเห็นความจะมีฟันแค่สองซี่ใช่ไหมครับ อันนี้ครับ แต่ตรงกลางจะมีความแตกต่างกัน เดี๋ยวผมจะอธิบายไปในคลิปเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็ให้ทุกคนดู ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่สะดวกนะครับ วันที่ 3 ถึงวันที่ 7 นะครับ เดือนกันยา ก็เชิญทุกคนเข้ามาร่วมสักการะแล้วก็ครอบครูหรือว่า มาเที่ยวดูมาเที่ยวชมนะครับ ในงานจัดพิธีการครอบเศียรของปีนี้นะครับ